ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรรหามาเล่าโดยป้าอ้วนนะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาไปชมระฆังมิงกุน ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนักกับเจดีย์มิงกุน ที่ได้เล่าไปแล้วใน episode สิบเอ็ด ระฆังมิงกุนนี้ก็เช่นกันนะคะ พระเจ้าประดุงโปรดให้สร้างเพื่ออุทิศถวายแด่มหาเจดีย์มิงกุน จึงต้องมีขนาดใหญ่คู่ควรกัน คือเป็นระฆังยักษ์ มีเส้นรอบวงถึง สิบ เมตร สูง สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร น้ำหนัก แปดสิบเจ็ด ตัน มีเรื่องเล่ากันว่า พระเจ้าประดุงไม่ต้องการให้มีใครสร้างระฆังเลียนแบบ จึงได้รับสั่งให้ประหารชีวิตนายช่างทันทีที่สร้างเสร็จ ปัจจุบันระฆังมิงกุนถือเป็นระฆังยักษ์ที่มีขนาดเล็กกว่าระฆังแห่งหนึ่งแห่งพระราชวังเครมลิน ที่อยู่ในกรุงมอสโกเพียงใบเดียว แต่เนื่องจากระฆังเครมลินแตกร้าวไปแล้ว ชาวพม่าจึงภาคภูมิใจว่าระฆังมิงกุนเป็นระฆังยักษ์ที่แขวนอยู่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังคงส่งเสียงก้องกังวานอยู่ในปัจจุบัน ทั้งนี้เคยมีการทดสอบความกว้างใหญ่ของระฆังใบนี้นะคะ โดยให้เด็กตัวเล็กๆไปยืนรวมกันอยู่ใต้ระฆังได้ถึงร้อยคนค่ะ ดูภาพแล้วทุกคนก็คงจะเห็นว่าระฆังใหญ่โตจริงๆนะคะ สรรหามาเล่าวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมให้กำลังใจป้าอ้วนกดติดตามด้วยนะคะ โชคดีค่ะ